สวัสดีนี่คือเดมอนครับตอนนี้เกมที่กำลังรับชมอยู่ก็คือเออคิงคองฮะพีเตอร์แจ็กสันคิงคองเดอะออฟฟิเชียลออฟฟิเลออฟฟิเชียลอะไรไม่รู้อะเกมออฟเดอะมูฟก็คือเป็นเกมที่ดัดแปลงมาจากหนังครับเป็นเกมที่แบบเก่าเก่าอะแต่ว่าสนุกมากอะ่ะขอบอกตอนเด็กนี่ยผมเล่นนะใน PS2 ตอนนี้มาลง PC แล้วก็มันลงมานานแล้วล่ะเออ ผมก็จะมาเล่นกันเกมนี้ผมคิดถึงมากเลยอะ่ะก็ผมไปเจอเกมนี้มาจากเว็บโจ๊กก็เกมอะก็ตั้งชื่อชื่ออะไรดีชื่อนี่เอานี่แล้วกันนี่เดมอนตัวเอสอ่าก็ค <c oughs> อนเวิร์มคอนเฟิร์มคอนเวิร์มอะไรวะเกมนี้เป็นแบบ เกมที่ดัดแปลงมาจากหนังซึ่งสนุกมากครับขอบอกผมขอเซตติ้งอะไรบากอย่างก่อนนะก่นะนี่เต็มหน้าจอเลยแชงอินเทอร์เฟสอาร์มิงวิเซอร์อ่า yes inventory เปิดวิโอเอออันนี้ก็ปกติละเซฟเรียบร้อยก็ผมจะมาแค้งแต่ต้นเกมน่นจบจบเกมเลยฮนะ อันนี้ก็เป็นฉาคาซีนตอนเริ่มต้นนะทางเกมนี้เราจะรับบทเป็นตัวเอกที่ชื่อว่าแจา็คฮะซึ่งจะไปไซึ่งไอคาวเนี่ยอไอคาวมันจะแบบประมาณว่าอะไรอะจะไปเที่ยวเกาะเออแล้วก็จะไปถ่ายาทำหนังจะ มันจะเอาไปทำเงินอย่างนี้นี่แจ็คยังรอเลยเออแล้วก็ <c oughs> ผู้หญิงที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็คือชื่อว่าออแอนนะ <c oughs> ก็เนี่ยไปก็เดินทางกันทางน้ำไปยันเกาะ ึ่งเกาะนี้ก็มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายเนื้อเรื่องเป็นอย่างนี้ตอนเริ่มต้นมาแปซิฟิกโอเช <c oughs> <c oughs> ียนอันนี้อยู่ในทะเลแปซิฟิกโอเคไหมแจ็คมันในก็ค่อยดีนะข้างบนแจ็คมองมาที่ชั้นดิอะไรกัเน,นี่ย What they <rôle> call sighting? Validate or invert? It's okay. I'm feeling better. Invert, when not. fight not. It's not. It's not. It's not. are not. you not. It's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  are It's not. It's not. It's not. It's Island I've spent eight weeks searching for. Oh, I need not go 12,000 miles on your home. stinking ship to give up now. I'm landing <laughs> on that island if it kills me. Let's go, boys. Hold on tight. This might get a little rough. OK, you got the camera? I got my leading lady. Jack, stick with me. I may need you for rewrites. Preston, you got the film and the lenses? As much as I can carry. I don't lose them. ประเภทแบบยังไงไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ที่รู้นี่คือแรงมากเดี๋ยวนะประเด็นคือกูนั่งกูนั่งได้ไงวะเนี่ยกูไม่มีสูตไม่มีขาเลยเหรอเกณฑ์ที่เก่ามากนะดาฟิกก็คล้ายคล้ายเอ่อคาร์วิสตี้โวลัตมอร์ประมาณนี้ We're turning back. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. We're almost there. Come on, we can make it. are almost there we can make it we are almost on we can it are almost on it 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 เห็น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 เออลวงอา้าวภาพขาวเลยไงยต่อวะได้ยินเสียงแจ็คเนี่ยไอ้แอร์ไอ้แจ็คนี่อะไรวะ Are you hurt? And what happened? We crashed against the rocks. One of the sailors, brakes was killed instantly. We put his body over there. Oh, God. Oh, God. We can't just leave him there. ฉันหวังว่าเขาคงจะเห็นนะถ้าเขาเห็นเขาอาจจะตามหาพวกเราก็ได้โอ้โันม่อยากจะเชื่อเลยเกาะกะโลกนี่มันแบบถ้าเราถ่ายรูปไปหนังเรื่องนี้คงจะสร้างเงินได้มหาศาลมาก ไงหวงตังอย่างเดียวไอ้มืดมากเฮ้ฉันอาจะช่วยได้นะโอ้มีพบเพลิงเอ้ตัวตัวอะไรวะล่ะ ready let's get out of here พร้อยังไปจากที่ไหน่ะอเ้า come here jack i got a weapon for you นี <that 's> ่ฉ <yeah. S 3> ันมีอาวุธให้นายกด e s เออไอนี่ชื่อเฮสฮะเป็นคนที่พายพายเรือมากับเราสวยคนตายไปแล้วแล้วกูมีหมัดอะนะกดอีเฮสอ๋ออันนี้เป็นการเอาเอาอวุธกดตัวเสเปดบาร์โอ้เลิงไอรอนไซด์ได้ขยี้มันตัวอะไรวะเนี่ย <c oughs> อะไรอะอไอไรโอเคโอเคโอเคโอะไรอโอเคโโอเโอเคเคเคโอเคโอเแโอเโอเคโอเอเคโอโอเคโอเคโอโอเคโอเคโคเอโอเคมเคาเคโอเนโอเคโอเอเคอเคโอ้โอเคอเคีอเคนอโอเคอ้เอโออ จะว่าไปแล้วกระสุนที่มันให้เรามานี่ก็เยอะพอสมควรนะเฮ้ยเฮ้ยเล็งอะไรเล,ล็งอะไรเฮ็ดเสียงอะไรวะเสียงเรืเอดกระโดดโอ้ยเก็บได้ด้วยโอสเปก t w อาร์มโยเวปอนเ n get more button to อ๋อ Ready to open it, Jack? Hang on, Jack. I'm coming. Hey, Jack. on, The come with me. Hey, Jack. I want to shoot you some shots. Gun so now? Drop... you want to start filming now? Huh? on Sure, why not? That's, so that's why we're here. Uh -oh. We'll start with some we'll screams. Okay. Are and... you ready? Action. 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 Shit, and. Shit, and. ิเพื่อชีวิตไอ้เนโอ้โหตัวตัวอะไรวะเนี่ย What was that งก็มาถามดิ No idea but let's stay focused let's use that fear and let's go for another take Oh my god พระเจ้าช่วยมาห่วงอะไรกันมยีสแม่งมาเลยเวเฮ้ยอ้ะไรอะไรเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยมันค ใช่ปูเป่าวะปูหรือหอเงี่ยปูเสียชวนอะไอสัตว์โอ้โหล่วงเลยเป็นไงอยากกรีดดนะไอีเวนเฮ้ยเ้เสียงอะไรวะนี่ก็ถ่ายจัง

เย,เยี่ยมเลยมหัศจรรย์มากเออนะโอ้โหกระดูกปรีเอานี้ดีกว่าไปเก็บขอบอกเลยเกมนี้สนุกมากฮะลองไปหามาเล่นดูดูเหมือนว่าจะไม่มีขายแล้วด้วยได้ยินมั้ยนะดูเหมือนเครื่องบินเลยนั่นมันกัปตันแองเคอร์คอรนดีกว่า ทำไมไม่มีซับอยู่นี่กัปตันแองเกิลฮอแองเกิลฮอร์ w h a s he doing He's leaving เขากำลังไปอะทำไมเขาเขาจะหาทางจอดก็ได้แถวนี้มันจอดไม่ได้หรอประมาณนี้ไหมไม่มีซับขึ้นนะผมไปมันค่อยออก Over there อยู่นี่อยู่นี่โอ้โหชักกันชักกันก็บ อะไรวะกระสุนแค่นี้เอ oh ah, งเกอช่างเนีะยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมาได้ไงมาด้วยตัวเองไว้นะแต่ว่าระวังตัวแไม่ไม่มีสับขึ้นน่ะเตียมบล็กแล้วเดี๋ยวรีโหลดรีโหลดเอานะเนีงยเล็บกมาวัดท่อนทูเบกิดดอ ทางประตูทางประตูมั้งังมาฟังมาคุณสังเกตไหมฮะพอเวลาผมยิงพาผมตั้งเนี่ยตั้งปืนธรรมดายิงแล้วแม่งชักอย่างเงี้ยแต่พอเวลาใช้ไอรอนไฟฟล์ไม่ต้องชักเลยก็มันไม่สมจริงตรงเนี้ยแหละแต่ก็ช่างเนอะเกมมันเกมเก่าแล้วนะเดี๋ยวไปทือสาะอุอันนี้กระสุนเยอะกว่าเอา

Oh, mine on These doors. They don't seem very old. But they work just fine. What do you mean? I am not, sure not sure that strange. What about the second round? Jimmy and Preston and all the others. I just, just hope they were able to get ashore. Nothing's gone right since we set foot on this island. Come on, boys. This is the chance of a lifetime. We're on the legendary Skull Island. i new go on. Plus East <ged> you you to do picture. get What be Denham else in a Carl want? ตัวเองมั่งเลยเว้ยเดี๋ยวแบบนางไม่ควรถนัดเลยต้องเอาเท้ายันเคสไว้เนี่ยไม่งั้นก็ไม่ก็ช็อตอ่ะเดี๋ยวคนดูลำคาสิอินที่ก็ขวางกูจังวะอ่ะอย่าบอกนะอ่ะจบด่านแล้วเร็วจังวะ ไม่ได้อย่างนี้ต้องเล่นอีกจบง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้หรอกถ้าแบ่งหลายพาร์ทมันก็จะเยอะเลยอะไรวะนี้องยันทําไมวะเฮ้ยอยู่ตรงนี้โอ้โหขึ้นมันแรงมาก โอ้ยทำไม่ได้เว้ยเออเอาเป็นว่อา,ะาอะไรวะประมาณประมาณว่าเดี๋ยวไปจอดในที่ที่จอดได้แล้วกัน่ะเออเรือเฮ้ยเออเดี๋ยวค่อยเจอเขาเราจะหาที่ไหนสักที่เพื่อจอดเรือเนี่ยในก่อนนี้เยี่ยมเลยโองเคลียร์ก่อนโอ้ One magazine You all Jack? right, กระสุนนิดเดียวยังไม่เอาเอาปืนพกดีกว่ายิงเร็วกว่าแถมกระสุนเยอะกว่าด้วยใช้ทัดกันไม่ค่อยดีเลยส่นน้อยแจ็ค who lit that fire? you think this island might be inhabited? excellent. we need some extras in this movie. i like when we win <updating> it. yeah, we should be able to pass through there if we can clear the way. light that spear. we can use it to burn the bushes and clear a path. ah, hey เออกูก็ไม่เผาตั้งแต่แรกวะระวังด้วยมันจะล่วงพังมาเออโอ้ยนี่วิ่งเข้าไปก่อนเลยเฮ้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 ยกูมีปืนนะเว้ยถ้ากูนำเลยกูมีปืนอะลมแรงมากวันนี้อาจจะมีเสียงลมเข้าไมค์ไปมั่งก็เอาไป

<coughs> <expand> shabbat. <shabbat> oh, We can go now. Kia Kia. Had your fill of real life yet? And come on, let's get a couple of shots of you in front of this statue. Excuse me, Mr. Shouldn't we come gotta must have at least three cans of film with him. Oh do อะไรวะโอ้โหติดแล้วติดแล้วโอเพ็นไฟโอเพ็นไฟไม่มียังไม่เลยโอ้เป็นไงได้เรื่องแล้วนี่สมน้รหน้าโอ้ยเป็นโอ้โหโอ้แม่งโผล่มาตอนไหนวะเอาไปช่วยเขาเองอ้าว

โอ้โธ่โอเอาอ,อ,อ,อ้น่ง้นน่งไงูว่านี่โอ้โหอแอนโอ้โอ้มีคนบาดเจ็บมันพังวะเนี่ยไม่หรอกฉันเชื่อนายโอเคนะไม่ใช่พูดถึงกล้อง I don't know about the a c m ฉันไม่รู้เกี่ยวกับกล้องแต่ฉันสามารถรักษาคนได้เออมีหัวกล้องมากกว่าตัวเองมาหอกดีกว่ามาหอกกระดูกกระดูกกระดูกมามามาโ อะไรทำเพื่อนกูทำเพื่อนคูลงมือเลยแจ็คเดี๋ยวอะไรคุมกันให้โอ้โหพังแจ็คโอเคไหมน่ะร้อนด้วยเดี๋ยวไปโอ้โหมึงบ้าไปแอนปืนเจดกระสุนเพิ่มจะมาแล้วแจ็คเฮ้ย กูเห็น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 มีปะวะเจเฮช่วยไหนมีอีกวะมีกะท่านท่านท่านกอดไว้โอ้มึงอะควรไปแคฟูมากกว่ากูอี ไอเวนให้มึงเปีนสไปเดอร์แมนปะไว้เอ้ยอะไรวะล่วงแล้วกูกรีดทำไมวะเนี่ยแจ็คแจ็คแม่งกรีดโคตรตุ๊ดเลยโอ้โหแล้วมันต้องมาเริ่มใหม่ตรงนี้หายแล้วไงโอ้โหมึงกัดมึงกัดมึงนี่นี่ That's okay, I got enough magazines. จะเขตกโอ้โห ต้องมาเริ่มเล่นใหม่ไม่เป็นไรไม่แคร์เหว่ยเดี๋ยวตรงนี้จะพังใช่ไหมน่าแงว่าเก็บปืนก่อนโอ้เออตกนี่ตายโอ้ไม่เป็นไรไ <c oughs> เ้เอตอนตายแจ็คแม่งคิดอย่าง ชี้จังทุกแตะแม่งโอ้ลูกปืนเร็วกว่าวะเฮ้ยไหนๆมีกันมีกันนั่นนั่นนัดเดียวล่วงแล้วนี่หว่ายิงทำไมน่าหลายนัดวะเออเกมนี้มันยิงลำบากตรงที่มันต้องแบบมันมันต้องกดสเปซบาร์เนี่ยเพื่อเอาปืน เพื่อเอาปืนขึ้นใหม่่เถ้าปล่อยสเปซบ้างก็ต้องตกตกมันอะไรวะตอนแยกทางไหนนั่นไปละเดี๋ยวค่อยเจอกันทางหน้าแล้วกันโอ้โหกูมาแล้วฟูมาแล้วเดี๋ยวจะได้อ่านอ่านไอ้ยิงยิงล่วงเฮ้ย Did you see that? มน่ะ a n e species on t h l a n t each other. อ่ามันจะกินสัตัวอื่นะ a r f u l on y i t หย่อะไรอะไรอะไรโทอย่ามาฆ่า a n e แม่งรีโหลดเ็ววอะเกมนี้เฮ้ยไฟเฮ้ยยู่ไฟอ้าในี่นใช้ไฟใช้ไฟ Oh my god. อ้เจ้าชวย เจ้าช่วยก้วยปิ้งชิงหาเกิดเฮ้ยเเฮ้ยเมนกัดกูโอ้โหโอ้โหแม่งกัดทีใกล้ตายเลยเกือบตายอ่ะตรงนั้นตรงไหนวะประตูอเร์เดย์มันจะพูดทาไมท้งองรอบเผาประตูได้้ยเฮ้ยเปิดประเองนะ <c oughs> <c oughs> โอ้โหไอ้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 แม่งฟินเก่งวะสไปเดอร์แมนไหมเนี่ยแม่งเมียสไปเดอร์แมนตัวระวังหลังด้วยวะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้อุ้ยแม่งหลบหลบหลบ

นิวเล่นสามดานติดกันเลยนะเนี่ยเอาเป็นว่าพานนี้ก็จบพอแค่นี้ก่อนเลยวล้วกันเดี๋ยวค่อยต่อกันพันหน้านะก็พานนี้ก็ลาไปก,ก่อนครับสวัสดีครับ